นี่วันนี้จะให้ดูกล้วยด่างของที่บ้านนะครับ นี่นะครับกล้วยด่างของเรา นี่ ด่างจริงเห็นปะ กล้วยด่าง เนี่ยใบด่างโดนแดดยิ่งด่างเห็นไหม นี่คือต้นหนึ่งด่างนะครับกล้วยด่าง เห็นตอนนี้ก็มีราคากันอยู่เนี่ยกล้วยด่างอันนี้มันอันนี้ไม่มันนี้มันด่างแต่มันด่างน้อยต้นนี้ก็ด่างน้อยด่างเรื่อยๆที่ใบมัน อ่าเนี่ยจะด่างจริงๆเนี่ยนี่นี่คือนี่คือกล้วยด่างฮะโคนจะแดงๆนะ เนี่ยกล้วยด่างใบด่างเห็นไหมนี่ ใบด่างเห็นไหมเนี่ยใบด่าง เนี่ยดูดูดู เนี่ยด่างด่างเห็นไหม กล้วยด่างจริงๆนะครับนี่ ใบด่างด่างแทบทุกอันเลย อันนี้ก็ถ้าเกิดโดนแดดแล้วสีมันจะเข้ม ต้องมาตากแดดนะกล้วยด่าง นี่นี่กล้วยด่างเห็นไหม นี่ครับใบด่างด่าง นี่ก็ด่างนะ นี่ต้นจะเป็นอย่างนี้ปลูกในกระถางนะก็กล้วยด่าง นี่กล้วยด่าง นี่เป็นไง